ตัวสุดท้ายครับแล้วเป็นนี่ฮะ
หนักนะครับแล้วข้างล่างครับไล่ EE ครับอ่ะไป
อ้าวตายเลยครับ
นะ แตก
โอ้โหมาแล้วครับ
ครับผมอ้าวตายเอ๋เอามากันแล้วครับทางด้าน NIP ฮะ
เฮ้ ย
เฮ้ยจากนอสเจอนี่ไงสับกิมกลับไปเลยมาทำไมใช่ไหมเมื่อกี้รีเวอร์ดิโอ
โอ้
ตายดิครับ EE โอสกิเวอร์กลับมาโอ้โหคราวนายพยายามจะเอาครับฟาตาอีล่าเปิดอันติมาเป็นนันชานทุบ1
โห
2ไปครับตัวแตกครับและมิสเตอรี่มาช่วยข้างหลังครับได้มาทางด้านหน้าอีล่าอูแล้วไฟมันร้อนเหลือเกินโอ้โห
ตายไหม โอ้ตาย
รีบออกมาแต่ก็ไม่ช่วยอะไรครับและเรียบร้อยครับนกเอี้ยง้ไฟตัวแตกนะ
โอ
double kill ของทางด้านโจนาสครับแต่มิสเตอรี่ยังเล่นจุกซิตี้อยู่ฮะขังไว้ใน field ครับจะโหลดออกไปได้ไหมโอ้โหดาวครับเรียบร้อยฮะเกมฮะ
โอ้โห อ้าว
ท้ายเกมมันเหมือนจะหมดพลังไปหน่อยแล้วสกิลเวอร์กลับมาอู่
โอ้แล้วเฮ้ย
shockwave อัดหนึ่งที stun ใส่เจอฟาต้าครับแล้วลีฟมาครับจะได้มิราน่าใช่ครับยังไล่อยู่ยังไล่อยู่โอ้โหกิมกลับไปฮะกลับบ้านไปนะฮะแล้ว stun สวนหนึ่งทีแต่ arrow โอ้โห
อ้าว มาครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเดินอย่างนี้ เอากลิ้มกลับ อ้าวไม่โดน อ้าว ขอโดน
โดนนะใช่ครับ
โอ้เรานี่ครับได้โลชาการเงินก็จะดีต่อไปอีก
แง่ Moonlight Shadow หนีนะครับแล้วปาขวานไปไล่โนเทเอาได้หนีออกไปได้ฮะโอ้แล้วกิมกลับมาเอาแต่เป็นใครก่อนโอ้โหนึกว่าจะดึงไข่กลับมา
โอ้ เทียมฟินิก ดึงใครกลับมาด้วยโอ้โหร้ายฮะ
นะ โอ้ปากวอดสวนเลยครับพี่ซรี่ใช่นะแปลงร่างเป็นซอมบี้ปัก
โอ้ปากวอดกันลืม
Tombstone มาแต่จะช่วยอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย 150 เว้ย 150 150
150ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเอาเอล่าโดน
150อ้าว
arrow โอ้โหแล้วรีวอร์ด้านหลังสกิลวกลับไปหนึ่งทีเอาสวยครับ
อย่าอยู่ตังครับโอ้โหนี่ฮะ
shockwave ดึงดาวเรียบร้อยครับใบสวนไปอีกครับพยายามจะใส่อีจะใส่อีแต่เอล่ากำลังจะตายเอล่าเลือดเหลือนิดเดียวเอาไปแลกเขาไปแลกเขาจะแลกหรือเปล่าอุตามีอีจิสฮะ
เอาเฉยเลยเอา อ๋อแต่มี โอ้
เอาละนะ arrow มาแต่กะ
โอ้โห
spell time ได้ถูกต้องครับแล้ว
ยืนเอ๋อเลย
Omni Slash
เรียบร้อยอะการเงินเริ่มตามมาแล้ว
ใช่ครับเราบิงมารีเวิร์สใส่เอล่าจะ
อ้าว กล้อง
skill ไหม skill กลับมาแล้ว arrow ไม่โดนแต่ซุปเปอร์โนวาได้ใบใส่แล้วนี่ครับเมสซี่ตายอยู่แล้วฮะแล้วไข่แตกเลยฮะนะกรีมกลับมาจะไปไหนครับ
เฮ้ย โอ้แตกครับไข่ ฟาตา
นี่ฮะกรีมกลับมาคุยกันก่อนได้ไหมบนเซเว่นโดนไป
อ้าวแล้วกิมกลับด้วยโอ้ โหใบเลยไอตอนนี้ tower อย่างเดียวแล้วครับแล้วมีการได้มา
ใช่ครับได้มาแล้ว Moonlight Shadow ด้วยยังไงยิงบีมายิงบีมาตึ้ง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 อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอีกสองที ออกเกอร์มาจ่ายอ้าว อ้าว
โอ้ตายเฉยฮะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ลีฟมาครับพยายามจะเอาแฮนสเคนอีกแฮนสเคนก็ไม่น่ารอดครับไม่รู้จะหนียังไงดี stun ใส่ไปอู้
โอ้โห
ยืนงงอ่ะนี่ไงตึ๊ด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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
โอ้นี่ครับขอทีครับ
อ่ะแต่เห็นนะเห็นเนี่ยนี่เห็นครับเห็นอยู่
เห็นครับเห็น มีวอร์ดมีวอร์ด
ใช่มีวอร์ดอ้าวแล้วโดนโจนาสครับยิงวีมใส่โจนาสก่อนพยายามจะ
อ้าวโดนครับ
stun ช่วยแล้วเปิดมาครับเนี่ยพยายามจะไล่ครับแต่สับไม่ทันโดนใบอยู่ใน
BKB โอ้นี่ครับ เปิดวงครับ
field อ้าว
เฉยเลยครับ
เข้านายฮะแกไปแล้วครับนี่ไงรีเวิร์สกับบาเจอริฟอู้แต่ arrow พลาดฮะ
เฮ้ย โอ้หนึ่งตัว เป็นรีน่าโอ้
โอ้โห
เอาตีเสาครับ
นี่ฮะฟันเสาเรียบร้อยฮะแล้วกิมกลับมาจะไปไหนฮะฟาต้าโดนย้ำอีกแล้วครับท่านเรารัวปากเรารัวอูเซปเตอร์ใส่ไดหนีออกไปฮะ
โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับอย่างนี้
นะแล้วกูยกอีกแล้วฮะจักเกอร์นอตมาด้านหลังครับจะใส่ครับแต่ก็ไม่ทันนะ
เป็นไรโอ้ยก โอ้ซอย กดตีป้อมครับ
โอ้ปล่อยอันไดอิงไปเลยฮะ
ตีบ้าน แตกครับแบ็คนัทนี่น่าจะเป็นไซไวหรือเปล่าครับออกน่าจะเป็นออก โอ้โหนี่ครับมาไถฮะ
มาเจอซาตานใส่นี่ไงเจอตัวจริงพยายามจะไถแต่โดนใบอูลากูน่าเบดฮะเรียบร้อยไปหนึ่งศพครับและไล่ต่อเลยครับกิมกลับมาจะไปไหนฮะ
อ้าวสแกนไหมล่ะ โอ้โห โอ้โดนนะ
โอ้เรียบร้อยฮะใช่ครับนะแต่บนเซเว่นยังไล่อยู่ครับนะอุไดมาแล้วซุปเปอร์โนวาเอล่ากำลังจะตายแต่ยังมีอยู่
แอนทาวเวอร์นะฮะ อัพ BKB
ยังมีอีจิอยู่ใช่ครับมูนไลท์ชาโดมาแต่มิสเซอรี่
โอ้โห
จะรอดหรือเปล่ารอดไปได้ครับเบเบอรี่นี้เขาจะได้ดียังโดนตีอยู่เอล่ายังตีอยู่อ้าวสกิลเวอร์ออกช็อคเวฟฮะนะ
ตัวครับ
เรียบร้อยฮะ มากลับฮะกลับไหมไม่กลับออมนิสแลสใส่เอล่าโดนเต็มๆคนเดียวอู่ขอเจ็บแทนจริงๆนะอู่คาดินแทนสวนเด้อเฮ้ยลักคุณหน้าเบลลีไว้หนึ่งทีไม่โดนใครเลยฟาต้าเรียบร้อยโซนิกเวฟฮะ
โอ้ อ้าว
แล้วยังไงต่อ
เจ๊งฮะ
ลีฟแล้วคอจีจีเลยฮะ
GG ฮะ โอ้ เกมนี้ถือว่า NIP นี่อาจจะมีเป๋ๆไปบ้างนะครับช่วงต้นๆนะแต่ว่าก็กลับมาได้
ใช่
นะครับ ด้วยพลังล้วนๆแหละนะ
อ่ะ ครับผมแล้วนี่ครับทางด้านคลาวนายก็ไปสายล่างครับนิฟก็ได้ขึ้นไปสู่สายบนนะ แล้วโอ้โห
โอ้โห
ความผิดพลาดของ